มาต่อกันคลิปนี้ครับกับแนวทางลาวพัฒนาและก็ฮานอยของบักมี่น้อยครับ มื้อนี้บักมี่น้อยให้เด่นที่ 527 ครับ 527 2 ตัวมี 52 57 27 15 12 17 ครับ 3 ตัว 527 และ 721 นะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางครับ เป็นเพียงแนวทางของฮานอยรอบปกติพิเศษและ VIP นะครับ แล้วก็ไหลฮอตลาวพัฒนาไปเลยนะครับ ส่วนท่านไหนอยากเอาเลขชุดนี้ไปร่วมรุ่นกับแนวทางอันใดก็เชิญได้เลยครับ เพราะว่าเป็นเลขกำลังวันของแต่ละมื้อครับ มันอาจจะมาแนวนี้ก็ได้นะครับ บ่รู้ เป็นเพียงแค่แนวทางครับ ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอบคุณที่ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องอีสานแอ๊บแบ๊วบักมี่น้อยแหน่เด้อครับเด้อ ขอบพระคุณครับ ขอให้โชคดีเด้อ
Don't know. I tried to let you go so many times.